พาดูรถสดๆหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Suzuki Carry เข้าใหม่ ขาวจั๊วเลย รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มีตู้มาฮะ เปิดตู้ดูนิดนึง น่าจะฝั่งนี้ อ่ะ นี่ ครับตู้ด้านในครับผม ทำงานขนส่ง Shopee Lazada ครับแฟต ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดูภายในหน่อย ภายในจะประมาณนี้เลยนะครับ รถเป็นเกียร์ธรรมดาฮะ มีเครื่องเล่น แอร์เย็นเพลงเพราะ สายทำงาน แต่อยากมี feel แบบสับเกียร์ด้วย ก็ต้องทรงนี้เลยนะครับ ผมขนคงขนของ วิ่งแฟต เคอรี่ลาซาด้า แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้าเลยนะ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงแวะเข้ามาดูได้ที่ Note&Nut Autocar ครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ